ระหว่างวันเนี่ยสีเปลี่ยนแน่นอน ซูมให้ดูใกล้ขนาดนี้นี่คือฟิลเตอร์หลุดแล้วนะ โอ้ซึ่งถามหนูนะว่า glow ไหมหรอ คือมองแล้วแบบไม่ได้ glow ขนาดนั้นโอ้ปกปิดรอยกระได้แบบมิดเลยนะ นี่เป็นการพบรักครั้งใหม่หรือเปล่า สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หนูนาจะมารีวิวคุชชั่นตัวนี้ค่ะ คุชชั่นเจ้านางนะคะ คุชชั่นตัวนี้เนี่ยเรียกง่าย ๆว่าดังกันมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนที่แล้วนะคะ แล้วหนูนาก็เพิ่งเห็นกระแสก็ยังไม่หายไปซะทีเดียวนะคะ หลายๆ Blogger ก็ยังคงวนเวียนเอามาใช้เป็น favorite บ้างนะคะ แล้วหนูนาก็เป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ใช้และรู้สึกว่าอยากจะลอง เพราะว่าหลาย ๆ คนบอกว่ามันได้ความผิวสวยนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป แล้วที่สำคัญความน่าสนใจก็คือมันได้ finish glow คุชชั่นที่แบบ glow หนูนายังไม่ค่อยได้ลองนะคะ ก็มีลองของ La Glace ไปนะคะ อันนั้นน่ะผิวสวยจริงนะคะ ก็เลยอยากจะมาลองตัวนี้ ซึ่งก็เป็นแบรนด์คนไทยด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องขอเคลมไว้ก่อนว่าความคิดเห็นแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนอะอย่างผิวหน้าหนูนาอย่างเงี้ยก็อาจจะมันกว่าผิวหน้าชาวบ้านเขานะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะได้รีวิวอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกับคนอื่นนะคะ ก็ลองดูว่าหนูนาใช้ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะตัวคุชชั่นตัวนี้อยู่บนหน้าหนูนาเนี่ยกว่า เก้า ชั่วโมงนะคะ ก็จริงๆแล้วอะความฉ่ำวาวของคุชชั่นเนี่ยอยู่ถึง เก้า ชั่วโมงเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะคง finish ที่ที่ยังสวยอยู่นะคะ เป็นไปไม่ได้จริงๆเออโอเครองพื้นอาจจะเป็นไปได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่า เก้า ชั่วโมงจะเป็นยังไง ซึ่งอันเนี้ย เก้า ชั่วโมงนะ แล้วมีการ touch up เพิ่มนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวก็ <laughs> มาดูกันว่าหนูนาชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ตอน swatch ตอนแรกนะคะ ซึ่งแอบ spoil นิดนึงว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ไม่เคยลองเนื้อคุชชั่นที่ finish ออกมาแล้ว สวยประมาณนี้ได้ ซึ่งหนูนาก็ยังไม่เคยลองคุชชั่นที่ได้ finish มาประมาณนี้เลยนะคะ นอกจาก La Glace แล้วที่ว่าสวยก็แอบตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ก็ลองไปติดตามชมกันได้ค่ะว่าวันนี้หนูนาจะอยู่กับน้องคุชชั่นตัวนี้แล้ว เก้า ชั่วโมงจะเป็นยังไงค่ะ เราจะมาดูสรรพคุณการเคลมใด ๆ ของนางนะคะ ตัวคุชชั่นตัวนี้เนี่ยนางเนี่ยบอกเลยว่าเป็นเจ้านาง glowy cushion นะคะ ซึ่งมี เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกนะคะ มีกันแดดแต่ว่าไม่ต้องไป rely on ว่าแบบโอ้ยเขามีกันแดดฉันไม่ต้องใช้กันแดดไม่ต้องนะคะ วันนี้หนูนาก็ลงกันแดดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งกันแดดที่หนูนาใช้วันนี้ก็คือเป็นมิซูมิสูตรนี้นะคะคุมมันระดับหนึ่งเลยแบบเชื่อใจนางได้เลยนะคะ แต่ว่าหนูนาเป็นคนหน้ามันมากไม่ใช่ว่าแบบใช้ตัวนี้แล้วจะน่าจะไม่มันเลย แต่ทีนี้วันนี้ด้วยความคุชชั่นน่ะนาไปดูรีวิวมาแล้วกันเขาว่ามันมัน glow หน้าค่อนข้าง glow นะก็เลยกลัวว่าหน้าจะเมื่อมนะก็เลยใช้เป็นกันแดดอันนี้เนาะอันนี้ที่เขาเคลมนะคะว่าเป็นคุชชั่นงานผิวผิวฉ่ำ glow นะคะเกลี่ยง่ายบางเบาไม่เหนอะหนะซึ่งเขามีนวัตกรรม glow filter ด้วยนะคะ ซึ่งมันอาจจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องความแบบ glow glow ของหน้าอะไรอย่างนี้นะคะทำให้หน้าฉ่ำวาวทั้งวัน อันเนี้ยก็แอบกลัวนิดนึงนะคะ คือใครที่ผิวหน้าแห้งหรือว่าไม่ได้มีความมันเท่าหนูนาเนี่ยน่าสนใจเลยแหละที่ทำให้ผิวหน้าแบบฉ่ำวาวได้ทั้งวันนะคะ ช่วยฟื้นฟูริ้วรอยด้วย อันนี้ก็คือเหมาะกับอายุของดิฉัน ซึ่งใกล้ สี่สิบ แล้วนะคะ พร้อมทั้งการสร้างผิวชั้นที่ สอง เพื่อป้องกันมลภาวะต่างๆ แบคทีเรีย นวัตกรรม Second Skin ที่ Triple Hyaluronic Acid จากไฮยาสามชนิด มอบความชุ่มชื้นทำให้ผิวสุขภาพดีเป็นธรรมชาติ แล้วก็ยังช่วยปกป้องผิวจาก ยู วี ฟังแบบนี้แล้วสรุปง่ายๆก็คือนางเนี่ยมอบความฉ่ำวาวให้กับผิวนะคะ ได้ finish ที่ไม่ matte แน่นอนนะคะ เราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ ก็ปกติเนาะเป็นพัฟกลม เป็นมาตรฐานของพัฟที่ดีเลย เปิดมามีถาด มีถาดผสมตรงนี้นะคะ แล้วแต่ว่าบางคนก็ชอบมาเกลี่ยงานตรงนี้กลัวว่ามันเยอะเกินไป แต่สำหรับหนูนานี่การกันเยอะไม่มีอยู่จริง เพราะว่าเราชอบแบบโบกโบกโบกนะคะ แล้วก็มาแบบเพิ่มความเนียนโดยการใช้พัฟ blend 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 นะคะ นี่ก็คือเป็นการใช้ครั้งแรกจริงๆ เพิ่งแกะเลยนะคะ เบอร์ที่หนูนาใช้ก็คือ ซี ยี่สิบเอ็ด Natural Beige เดาเอานะคะโอ้เนื้อ cushion ฉ่ำมาก ฉ่ำมากๆ แบบได้ยินเสียงแฉะเลยอะเออ สีนะคะ ค่อนข้างเหลืองแต่ชอบมากเลยอะสีคือมันไม่ได้แบบไปทางขาวขาวลอยนะคะโอ้เนื้อค่อนข้างปกปิด นี่เขาไม่ได้เคลมเรื่องการปกปิดแบบเด่นขนาดนั้นนะ แต่ว่าผิวที่สัมผัสตอนนี้คือปกปิดได้ดีมาก คือเนื้อค่อนข้างแน่นนะคะ แล้วก็ขอบขอบเดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆเนาะขอบขอบที่เกลี่ยแล้วเริ่มแห้งแล้วว่าสีมันจะเข้มขึ้นมานิดนึงเห็นไหมแสดงว่าระหว่างวันเนี่ยสีเปลี่ยนแน่นอน อันนี้คือไม่ต้องเดาเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยแห้งก็คือสีเข้มขึ้นละ อ่ะ ทีนี้เราจะมาเกลี่ยกันนะคะ ซูมให้ดูใกล้ขนาดนี้นี่คือฟิลเตอร์หลุดแล้วนะ ไม่มีฟิลเตอร์แล้วนะ เห็นกระเห็นรอยสิวต่างๆใดๆนะคะ โอ้ขนาดเขาไม่ได้เคลมเรื่องการปกปิดนะคะ ซึ่งถามหนูนะว่า glow ไหมหรอ finish นะตอนนี้ก็คือมองแล้วแบบไม่ได้ glow ขนาดนั้น แต่เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนถ้าทั้งหน้าเป็นยังไงนะคะ เนื้อคือตึ๊บเหมือนกันนะโอ้ปกปิดรอยกระได้แบบมิดเลยนะ วันนี้ท่าทางจะไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์แล้วล่ะ ขนาดนามีรอยสิวแบบไปกดมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเยอะเหมือนกันนะระวังเรื่องการเลือกสีนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีเนี่ยค่อนข้างที่จะ drop ลงระดับหนึ่งเหมือนกันจากเมื่อกี้ที่หนูนาลองดูเนาะ เนื้อเล่นแสงเห็นไหม มันจะไม่ได้แบบออกมาแล้วตึบ matte วิอันนี้แปลกมากเลยนะ เพราะว่าธรรมดา glow อย่างเงี้ย มันจะไม่ให้การปกปิด แต่อันเนี้ยให้ความปกปิดที่ได้ finish ที่ glow ดูดิ glow จริง ว้าว Amazing นี่เป็นการพบรักครั้งใหม่หรือเปล่า หนูน่าจะมีกระเนี่ยข้างนี้ด้วยนะ ปิดไปประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ เห็นไหมโอ้ อันนี้ใช้ไฟธรรมชาติด้วยนะ เปิดหน้าต่างเนี่ย ไม่ได้เปิดแสงสปอตไลท์เลย อ่ะเดี๋ยวไปลงอีกข้างก่อนเด้อ ทุกคนอันนี้ไปลงทั้งหน้ามาแล้วนะคะหนูน่าตกใจมากเป็น cushion ที่ให้ความผิวสวยมาก ไม่น่าเชื่อ บอกเลยว่าไม่น่าเชื่อ หนูนะไม่คิดเลยว่าแบบ โอ้โห จะได้งานผิวสวยขนาดนี้นะ อันนี้คือบอกเลยว่าไม่ได้คาดหวังนะคะ หนูนะกดซื้อน้องเขามาเพราะว่ามีคน Review เยอะ แล้วก็ตัวเองยังไม่ได้ลองนะคะ นาก็เลยอยากจะเอามาลอง แล้วอันเนี้ยออกมาได้ประมาณแบบ สี่ห้า เดือนแล้วนะ คนเขาก็ Review ไปไหนๆแล้วเนาะ ดีมากเลยอะงง ได้ finish ที่แบบผิวสวยมาก ซึ่งถ้าเกิดใครหน้าไม่มันเหมือนหนูนานะ ก็จะไม่ลงแป้งยังได้เลยนะคะ หมายถึงนาไม่รู้ว่ามันจะเยิ้มอะไรระหว่างวันขนาดไหน คนหน้าแห้งหรือผิวที่ไม่ได้มันมากอะน่าจะแบบลองนะ งานเขาสวยอะมันก็แบบมันน่าเผยผิวมากเลย แต่คือกับหนูนาไม่รอดอยู่แล้ว เพราะว่าหนูนาเป็นคนหน้ามัน อันนี้คือจะบอกให้ว่าหนูนาลงแค่ชั้นเดียวเบาๆนะคะ เดี๋ยวหนูนาขอเอามา tap ปกปิดรอยสิวใดๆนะคะ เฉพาะบางจุดเนาะที่เราแบบกังวลมากๆอะไรเงี้ย ชั้นเดียวนี่ก็ถือว่าแบบเป็นการปกปิดที่ตุ๊บมาก แล้วได้งานผิวที่แบบโอ้โห finish สวยมาก ขอไปลงแป้งแต่งหน้าก่อนนะคะ ตอนนี้ยังอึ้งอยู่เลยว่าแบบทำไมเธอไปอยู่ไหนมาทำไมแบบเราไม่เคยเห็นเธอเลยอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูกันก่อนนะคะ พอดีว่าหนูนาคิดอยู่นานว่านาจะใช้แป้งอะไรนะคะ ในการที่จะแบบเซตหน้าด้วยงานผิวสวยอันนี้นะ นาก็เลยไปเลือกรอล่านะคะ สูตรที่มันเป็น glow นะ พอเอามาลงอ่ะหนูนาว่ามันล้อกันดีมากนะ มันไม่ได้ดูมันเลยนะ เมื่อก่อนที่แต่งหน้าเนี่ยคือกลัวการที่จะแบบแต่งหน้าให้ดูหน้าออกมามันมาก แต่นาจะบอกงี้พออายุเยอะอะแต่งหน้าแล้ว matte มากอะเวลาดูกระจกใกล้ๆอะไรเงี้ยหน้ามันดู age มาก เพราะว่ามันแบบมีริ้วมีอะไรเล็กๆอะถ้ามันแห้งจัดอะก็คือแบบ keep ให้หน้า matte อยู่ตลอดนะหน้ามันจะดูแก่ แต่อันเนี้ยพอมันมีความ dewy นิดนึงนะ มีความเล่นแสง มีความ glow อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ดูหน้าแบบผู้หญิงอายุจะ สี่สิบ อย่างเงี้ยนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนนะ ตื่นเต้นไง เราแบบใช้ cushion งานผิว และใช้แป้งงานผิวออกมาก็คือสวยเลิศ ทุกคนคะและนี่ก็คือ finish look นะคะ บอกตรงๆเลยว่าชอบงานผิววันนี้มากนะคะ มันมีความแบบ glass skin น่ะด้วยความที่ finish น้องเขาอะได้ความ glowy จริงๆ ตามคำเคลมเลยนะคะ เรียกได้ว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากขึ้นก็คือปกปิด ปกปิดได้ดีมากแล้ว finish ออกมาแบบนี้นะคะ คือจริงๆอะการปกปิดที่ดีของ cushion ในระดับที่หนูนาพอใจเนี่ยมีแค่ไม่กี่ยี่ห้อนะ ซึ่งอ่ะบอกเลยอย่างดรพงษ์เนี้ยหรือว่าเทียเทียอย่างเงี้ยการปกปิดดีแต่ finish ออกมาเนี่ยมันหนา มันตึบคือถามว่านาชอบไหมนาชอบตรงที่ว่ามันปกปิดรอยสิวหนูนาได้ โดยที่บางทีถ้าพกออกไปไหน ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ มันโอเค ใต้ตาโอเค ก็คือปิดได้หมดทีเดียวนะคะ แต่ finish ของพวกนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำใจว่ามันจะได้ความทึบ ได้ความตึบ ได้ความหนาของพื้นผิว เหมือนเป็นการโบก บางคนคือไม่ชอบตั้งแต่ feeling การลงผิวเลยนะคะเอาอย่างเทียเทียอย่างเงี้ยเบา อย่างดรพงษ์เนี่ยมันหนัก มันแน่น มันทุกอย่างคือมันเหมาะกับคนที่ชอบการปกปิดจัดๆไปเลยนะคะ แต่ตัวเนี้ยถ้าต้องการงานผิวที่บางๆนะคะ ลงนิดนึงแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยหนูนะว่าได้ เพราะว่าเขามีความเอางาน finish อะมาเล่นกับลุคการแต่งหน้าได้นะคะ อย่างวันเนี้ยถ้าออกไปข้างนอกอะนะคิดว่าหน้าตัวเองมันแล้วนะ แต่จริงๆอะคือจับไปอะคือหน้า matte หน้า matte เลยนะคะ คือไม่มีความมันเลย แต่ว่าพอเราแต่งออกมาแล้วอะมันได้ลุควาว อาจจะด้วยเพราะหนูนาใช้แป้งที่มันมีความ glow นิดนึงด้วย แล้วก็วันนี้ใช้สีแก้มของ Hourglass ด้วย มันจะมีความ glow คือนาอยากให้ส่งกันทั้งหมดนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูว่าแบบออกมามันจะได้ประมาณไหนนะคะ แล้วก็ชอบ บอกตรงว่าชอบลุคนี้ตัวเองอาจจะแบบอายุเยอะแล้วเลยอยากจะได้ความ glow สมัยก่อนนี่คือแบบเครียดว่าแบบระหว่างวันมันจะเยิ้มมันจะย้อยหรือเปล่า แล้วก็รูขุมขนมันจะเห็นชัดหรือเปล่านู่นนี่ แต่คือถ้าเกิดใครกลัวเรื่องรูขุมขนเนี่ยแนะนำว่า หนึ่ง ให้ใช้กันแดดหรือว่าให้ใช้เซรั่มหรือครีมบำรุงผิวสกินแคร์ตอนแรกที่เนื้อบางๆนะคะ แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยมิซูมิที่มันค่อนข้างคุมมัน อันนั้นบอกเลยอันนี้คุมมันได้ดี แล้วก็ใช้ primer ที่คุมมันที่แบบคุมมันระดับหนึ่งแล้วก็ให้มันแบบพรางรูขุมขน แล้วก็ค่อยใช้ cushion ตัวนี้ คือถ้าเกิดเราอยากเล่นกับ finish ตัวไหนอะให้เราเตรียมผิวให้เราแบบทำการบ้านอะอยากใช้อะไรตัวไหนก็คือเราทำการบ้านว่าแบบเอออยากได้งาน glow เราก็ prep งานผิวก่อนที่จะเป็นงานผิว glow เงี้ยเข้าใจปะหน้าเราจะได้แบบอยู่คงทนทั้งวัน คงอยู่สภาพนี้ได้ดีอะไรเงี้ยโอ้วันนี้ชอบจริงๆ คือพูดแล้วไม่อยากแบบปิดคลิปเลยนะคะ ชอบมาก คือดูงานผิวในกระจกแล้วรู้สึกแบบปี้กับลุควันนี้มากๆ จริงๆวันนี้นี่คือแทบไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ ตาเนี่ยนะไม่ได้เขียน liner ด้วยหนูนาตอนนี้เริ่มมีเทคนิคใหม่แล้ว ถ้าเกิดสมมติไม่ไม่อยากแบบเขียนอายไลเนอร์นะคะ ก็คือเอา shadow สีเข้มอะสีแบบน้ำตาลเข้มอะเอามาลากแค่แบบข้างบนนิดนึงก็พอแล้วนะคะ วันนี้ปัดขนตาล่างนะ มันก็เลยดูตาโตมากขึ้นนะคะอ่ะวันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันว่าความที่เราชอบตัวนี้มากๆเนี่ยเป็น favorite แน่นอนนะบอกเลยเป็น favorite แน่นอนนะคะ ชอบมากๆ บางคนเขาไม่ได้อินขนาดนี้นะก็ไม่รู้ทำไมนะเรารู้สึกว่างานงานผิวเขาสวยมากเลยอะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าทั้งวัน finish จากที่นาแบบแต่งออกมาแล้วอย่างเงี้ยมันจะคงอยู่ความแบบเป็นงานผิวเล่นแสงอย่างเงี้ยได้นานขนาดไหนนะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ
ทุกคนมาโกกผมใช่ปะแล้วดู เป็นน้ำยาโกกแบบสระ <laughs> ตรงหัวตรงนี้ไปหมดเลยจ้าแล้วก็มีกระเด็นเป็นไฝอยู่ตรงนี้อันนึง แล้วเราแต่งหน้ามาแล้วแบบ <laughs> เปื้อน
นี้เป็นเวลาหกโมงแล้วนะคะ ออกมาทำภารกิจหนีจากความเป็นแม่แป๊บหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าหัวเนี่ยเป็นหงอกเยอะมากนะ ก็เลยขโมยเป็นแชมพูโกกผมของแม่มานะคะ แล้วก็เอาไปให้ร้านสระผมสระนะคะ แล้วเขาก็แบบทำเกินมาถึงตรงนี้ แล้วเนี่ยมีกระเด็นมาเป็นไฝตรงนี้ด้วยอ่ะ เขาบอกว่ากลับบ้านค่อยไปเอาพวกโทนเนอร์พวกอุ้ยนี่นี่ก็ออกนี่ เออค่อยไปเอาอะไรเอาออกนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ผมหงอกหายไปจริงๆ เออเป็นแชมพูสระผมนะเอามาสองห่อเพราะกลัวว่าผมมันอาจจะต้องใช้สองห่อหรือเปล่านะคะ ยี่ห้อเนี้ยดีมากเลยอะหอม เออนั่นแหละดีมากเลยห่อหนึ่งคือผมหนูนาก็ใช้แบบเหลือๆเลยนะคะ ก็ถือว่าแบบผมดำดีมากเลย หนูนาเป็นคนชอบผมดำนะ เพราะมันทำให้แบบหน้าเราขาวขึ้นมานะคะ เสร็จปุ๊บก็ไปนวดมา เพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้อุ้มลูกลูกติดหนูนามาก อุ้มลูกแล้วแบบปวดหลังลามมาถึงคอบ่าไหล่อะไรเงี้ย ก็นวดไปสองชั่วโมงนะคะ นี่ก็เดี๋ยวต้องรีบกลับบ้าน เดี๋ยวจะไปแพ็คกระเป๋าพอดีพรุ่งนี้จะไปเออพัทยากับเพื่อนๆนะคะ ก็มาอัปเดตหน้ากัน ตอนนี้ก็คือหน้ามันแต่มันแบบสวยว่ะ หรือตัวเอง bias แล้วเพราะว่าแบบแรกพบคือมันรักไปแล้วอะไรเงี้ยอะ เนี่ยหนูนาดูพยายามดูหน้าตัวเองแบบนาก็รู้สึกว่ามันวาวแบบสวยอะ อืมน่ะเห็นปะล่ะทุกคนว่าไหมอะอันนี้ก็คือไม่มีฟิลเตอร์แล้วนะใกล้ขนาดเนี้ยนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตตอนกลางคืนอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะเปิดสาดไฟสปอตไลท์ในห้องเลย นี่ไม่ได้ซับหน้าด้วยแต่ว่ามีแบบเกานิดหน่อยนะคะ แบบคันนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอืมอาจจะแบบโดนอีน้ำยาอันนี้กระเด็นมาตอนสระผมก็ได้มาเลยคันเนาะแต่ว่า อีแม่ก็ไม่ซับหน้าใด ๆนะคะ โอเคเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันตอนกลางคืนอีกทีค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะคะ เป็นเวลากว่า เก้า ชั่วโมงนะคะ ที่ตัว cushion เจ้านางนะคะ อยู่บนหน้าหนูนานะคะ ต้องขอโทษด้วยที่ด้านหลัง เลอะเทอะเลอะเทอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะจัดกระเป๋านะคะพรุ่งนี้พาลูกไปพัทยานะคะ เป็นทริปแรกของ baby บีน่าเลยนะคะ ที่ไปกัน สาม คนพ่อแม่ลูกแล้วก็ไปจอยกับแก๊งเพื่อนที่เอาลูกๆไปกว่า สิบ ครอบครัวนะคะ เป็นครั้งแรกเลย ตื่นเต้นมากนะคะ ก็วันนี้ก็เลยฟัดกับลูกแบบเยอะมากนะคะ cushion ต่างๆ ก็คือหลุดจากตรงคางจากตรงอะไรงี้เยอะมาก แล้วก็วันนี้ที่ไปทำการโกกผมมานะคะ หนูนาก็ยังไม่ได้เช็ดเลย คือเขาว่าเอาเอาสำลีชุบกับอะไรน้ำยาดัดเขาบอกว่าเอามาเช็ดตรงนี้เขาขอเช็ดหน่อย เพราะว่ามันดำเป็นปื้ดเลยนั่นแหละก็ยังเช็ดไม่หมดนะคะเขาเช็ดไปสองรอบเขาบอกว่าเขากลัวผิวหนูนาแบบขึ้นเป็นผดอะไรเงี้ยเพราะมันแรงเนาะแล้วที่หยดหยดตรงนี้นะก็ยังไม่ได้ไม่ได้เช็ดออกเลยนะเนี่ยคิดดูดิกลับมาปุ๊บก็กินข้าวแล้วก็แบบรีบจัดของเลยนะคะ ก็หนูนาก็พยายามเอาออกตอนนี้ก็ไม่ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยไปใช้แบบอะไรเช็ดแล้วกัน ก็มาในเรื่องของคุชชั่นนะคะ โดยรวมเนี่ยหนูนาให้อภัยการแบบหลุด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 ขึ้นมานะคะนาให้อภัยนะเพราะว่า finish สวยแล้วก็โอเคทั้งวันได้ความแบบเงาเงาทั้งวันนะมันเหมือนเป็นความมันที่แบบไม่ได้มันอะมันดูเป็นวาวๆอะวันนี้เก้าชั่วโมงอะก็ค่อนข้างเยอะกว่าทุกครั้งที่รีวิวสิ่งอื่นๆนะคะ รู้สึกว่าแบบโอเคมากเลยกับงานผิวอะบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดดูแลหน้าดีกว่านี้ระหว่างวันนะหนูนะว่าช่วงเวลาเนี้ยกว่า เก้า ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะไม่แบบหลุดๆขนาดนี้หมายความว่าแบบเออถ้าเกิดว่าซับเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคกว่านี้นะคะ วันนี้นะก็เล่นกับลูกฟัดเหวี่ยงแบบเยอะมาก หน้าลูกก็มาถูกับหน้าหนูนานะ มันก็จะเป็นความแบบเหมือนมีมือมีผมมีอะไรมาโดนอะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวนี้อ่ะหนูนาก็ยังคงชอบ finish แล้วก็ยังให้ราคากับเขาอยู่ดีนะคะ happy มากๆเลยอะขอทาสีปากหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าปากซีดมาก อ่ะนั่นแหละค่ะ โดยรวมนะคะ หนูนาชอบตัวนี้มากเพราะว่าได้ finish ผิวที่สวย แล้วก็อาจจะไม่ได้ทนขนาดนั้นนะคะ แต่หนูนาเชื่อว่าถ้า เก้า ชั่วโมงเนี่ยอยากอยู่กับเขาได้นาน แล้วก็ถ้าอยู่นานๆแล้วเออรักษาเขาให้ให้ดี เช่นแบบมีการซับบ้าง มีการ touch up บ้างหนูนาเชื่อว่า finish เขาก็คงยังทนได้แล้วก็สวยสวยได้ยาวนานนะโดยรวมก็ชอบอะวันนี้หนูนาถ่ายให้ดูตอนที่หนูนาแบบไปนวดไปไปโกกผมหนูนาก็เชื่อว่าทุกคนก็เห็นจากกล้องแหละว่าผิวมันดีจริง ๆนะคะ ความมันที่เกิดขึ้นมันก็คือเป็นความมันที่ดูแบบเงาเงากระจกกระจกอะอืมซึ่งถ้านาออกไปแบบนี้หนูนาก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนูนาอายเอยอะไรนะ โอเค ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้นะคะ เรียกง่ายๆว่าใช้เวลา เก้า ชั่วโมงอยู่ด้วยกันมานะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลาไปก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวหนูนาจะเอาอะไรมารีวิวก็ค่อยติดตามกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดพลาดมาดูคลิปนี้แล้ว ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe ด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งสั่นเตือนด้วยนะคะ หนูนามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันค่ะ วันนี้หนูนาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ